แจ๋วเลยลุงชัย โล่งโล่ง โอ้เอาออกมาเลยนะ
ครับพ่อบอกเขาออกเลยครับ
โอ้ สุดจัดเลยครับ
เพราะว่าขี้ข้านปวดใบมันบอกว่า
วันนี้ลุงชัยกับเราน้อยเดี๋ยวจะให้ลุงชัยทำกระท่อมตรงนี้ครับนี่ กระท่อมให้ตายอยู่ตรงนี้ กระท่อมยาคาครับเดี๋ยวผมจะย้ายหินนี้ออกก่อน ย้าย ไปเทอยู่นู่นตรงแถวแถวโกดังนู่นแหละครับที่จะทำโกดังจอดรถ มีผัวจากอันนี่
สองครับ
มันต้องได้ตักใช้มุงกี้ด้วยนี่
ครับครับ ตัวสองอันนึงไม่เนี่ย
เดี๋ยวรถพี่นนท์มาครับ เอารถพี่นนท์มาย้ายหิน โอ้ รถหน้าหัวไปนู่น โอ้ เลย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  เลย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  โอ้ยลื่นมาน้อนี่ เดินหน้าไหม แอบนี่หน่อย แอบนี่เลยแอบนี่เลย แอบนี่เลย เลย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  เลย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  เลย เอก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  โอ้ เดี๋ยว ตักแบบใดสิหมุนได้วะ โอ้พี่นนท์ถอยมาใกล้แท้วะ เดินหน้าหน่อยเดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย เอาละ ตอนนี้ก็ใช้แรงงานคนเลยครับ <laughs> มันตักไม่ได้เลยครับ นี่ เราน้อยกับลุงชัยเลยทีนี้ เนี่ยครับจะทำกระท่อม ตรงนี้แหละให้ตากับยายอยู่ เพราะว่า แกจะไปอยู่ใต้นั้นนะครับมันวางเตียงวางอะไร มันดูมันเกะกะผมก็เลยให้ลุงชัย ทำกระท่อมให้ใหม่ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะ ซื้อยาคามามุงครับ ให้แกได้นอนกลางวันตรงนี้เลยครับ ปรับแต่งใหม่ให้มันดูดีหน่อย โอ้โล่งเลยดูตัดต้นมะยมออกโล่งเลยอ่ะ เอาเต็มเลยเด้อ ลุงชัยจัดเต็มเลย จัดเต็มจัดเต็ม โอ้ พัดลมแอร์มันคือหมุนคอยแถววะ มันออกเบามากเลยอ๋อพอแล้วเต็มแล้วครับยกแล้ว เราไม่ยอมใส่หมวกเลย หมวกมีแต่ไม่ยอมใส่นะ โอ้ยยอมเลย เงือดหลายเงือดหลาย ไม่ใช่ว่าหมวกไม่มีนะครับหมวกมีแต่เราไม่ใส่ครับ โอ้ ทำไมลมแอร์มันออกน้อยจังวะฮะ เนี่ยมันแทบไม่ออกเลยอะ เฮ้บ เฮ้บอ๋อ เมื่อวานตะเพงเกี่ยวข้าวเจอฝนครับ เรามายืนเบิง ผู้นี้มันเฮ็ดหยังกันวะ วันนี้เดี๋ยวจะไปเอา10 ล้อ ของดินด่วนนะครับ รอชมได้เลย ดินด่วนบอกว่ามารับผมตอนเที่ยง ผมจะไปขับมาให้ครับว้า จะรอดไหมเนี่ยจะมาถึงอู่ช่างต่อไหมเนี่ย ก็รอติดตามชมแล้วกันครับ เอาพักก่อน ใส่ไปให้มันเต็มเลย โอ้ยเอคือออกน้อยใช่ปะ มันออกค่อยมากเลยนะเนี่ย เอา โอ้ร้อนจริงเลย เอมันออกค่อยมาก หาน้ำกินก่อน นี่เราน้อยนี่ สุดจัดเลยนี่ เมื่อคืนพากิน เนื้อว่าวเนื้อว่าว หมอตาลซื้อเนื้อว่าวมาย่างกินเมื่อคืนครับ ไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่าเนื้อว่าวนี่ จัดเต็มเลยเราน้อย อร่อยมากครับเนื้อว่าว พี่ผมรู้แล้วผมต้องซื้อเนื้อว่าวมาย่างกิน ไม่ซื้อเนื้อ สามชั้นมาหรอกครับต้องเอาเนื้อว่าวอย่างเดียว เอา โอเค ตรงนี้ครับ เป็นกระท่อม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรื้อไปนู่นแหละ รื้อไปไว้อยู่นู่นเลย เพื่อไว้อยู่ ตรงที่จะทำโรงจอดรถเลย โอ้หลายกันเนี่ยนี่ มีพวกอีกจักอันมาวะ ที่ซอยตากเนี่ย นะวันนี้ก็ น่าจะฝนน่าจะตกมาอีกแน่นอนครับคงจะไม่เหลือหรอกแดดร้อนเปรี้ยงๆอย่างนี้ ผมว่าไม่รอดแน่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ ยังไม่ได้สรุปยอด ที่ทำบ้านเลยครับไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสรุปให้ทุกคน ได้รับฟังและรับรู้ครับว่าหมดไปเท่าไหร่ค่าแรงลุงชัยค่าของ นะครับรวมเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ